คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการเราคืออาเซียนนะครับโดยเฉพาะแฟนรายการเราคืออาเซียนที่ติดตามกันอย่างสม่ำเสมอนะครับคลิปนี้ พิเศษอีกแล้วครับผม คลิปที่แล้วก็พิเศษไปแล้วนะครับเพราะว่าเรามีท่านอธิบดีกรมอาเซียนท่านอุศนาพีรานนท์มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เดือนนี้เดือนมีนาคมเริ่มเดือนใหม่เนี่ยผมมีแขกสุดพิเศษของผมเองด้วยนะครับเดี๋ยว ขอแนะนำแขกพิเศษวันนี้ก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวด้วยนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนเอ่ยดูหน้าตาคุ้นๆ
ค่ะ สราญจิตศรีสกุลนะคะจากกองการเมืองและความมั่นคง กรมอาเซียนค่ะ
ครับผมสราญจิตหรือมุกนะฮะผมขออนุญาตใช้เรียกชื่อเล่นละกันนะฮะก็คุยกันได้เหมือนกับเป็นครอบครัวนะก็เป็นแขกรับเชิญพิเศษเพราะว่าผมเนี่ยทาบทามมาหลายรอบมากนะฮะแต่ว่างานของน้องสราญจิตนะครับน้องมุกเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งมากพอสมควรเลยเพราะว่า
ค่ะ
ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของงาน เสาประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนนะฮะซึ่งมีประเด็นที่เป็นประเด็นฮอตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมียนมาเรื่องของสถานการณ์ที่อาจจะมีความขัดแย้งหรือ
ค่ะ
เกี่ยวข้องมีผลกระทบกับความมั่นคงในภูมิภาคได้นะฮะแต่ที่สำคัญเลยก็คือว่า กองนี้ดูแลงานที่เป็นการประชุมหลักที่กระทรวงการต่างประเทศดูแลนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือการประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศ และก็การประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนด้วยที่เรียกว่าอาเซียน
ใช่
SOM Leader
ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะ ซึ่งเอารัฐมนตรีต่างประเทศก่อนก็คือเป็นระดับที่ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศของไทย เป็นหัวหน้าคณะนะฮะก็คือท่านดอนปรมัตถ์วินัยนะครับ
ค่ะ
ส่วนระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสที่เรียกว่า SOM Senior Official Meetings เนี่ย ก็เป็นท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศท่านสรัญ
เจริญสุวรรณใช่ค่ะ
เจริญสุวรรณนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆต้อง <laughs> ดีลกับท่านผู้ใหญ่ของกระทรวงโดยตรงนะครับแถมยังมีประเด็นที่เป็นที่จับตามองแล้วก็เป็นที่สนใจของภาคส่วนต่างๆนะครับในประเทศไทยอย่างมากด้วยนะเพราะเกี่ยวข้องโดยตรงกับผลประโยชน์แห่งชาตินะไม่เวอร์เกินไปนะ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
<laughs> ทีนี้ขอสัมภาษณ์สั้นๆนิดเดียวเพื่อที่ว่าน้องมุกจะได้คุ้นเคยกับรายการนะดู setting อะไรต่างๆเนี่ย ทำงานที่กรมอาเซียนมานานหรือยัง
<laughs> รอบนี้นะคะหกเดือนค่ะ
6 เดือนเอง
ค่ะแต่
แต่จริงๆเนี่ยพี่คุ้นมาก
<laughs> เราเคยอยู่ด้วยกันมาก่อน
ครับ
อยู่
ก็คือ10 ปีที่แล้วนะฮะตอนที่ผมเนี่ย
ใช่
ก็มาอยู่ที่กรมอาเซียนได้2 ปีแล้วก็ย้ายมาที่อีกกองหนึ่งแต่ก่อนหน้านั้นก็ได้รู้จักกับน้องมุกแล้วนะครับแล้วก็ได้มาอยู่กองเดียวกันเลยที่ดูแลงานที่เกี่ยวข้องกับคู่เจรจานะครับซึ่งตอนนั้นก็ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดด้วย
ใช่ ใช่
ตอนนั้นมุกอยู่ที่กรมนานมาก เหมือนกัน
หลายปีหลายปีค่ะใช่
ครับผมเรียกได้ว่าเรื่องของอาเซียนไม่ใช่เรื่องเก่าไม่ใช่เรื่องใหม่ <laughs> ไม่ใช่มือใหม่
ก็มีความคุ้นเคยกับ
เนาะ และ
อาเซียน
ปีนี้ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการประชุมหลักของปีที่เกิดขึ้นที่กรุงจาการ์ตาเนี่ยปีนี้อินโดนีเซียเป็นประธานนะตามที่เราเห็นจอตรงนี้นะครับว่า
ค่ะ
2023 เนี่ยอาเซียนอินโดนีเซียคืออินโดนีเซีย as a chair นะครับเป็นประธานอาเซียนเนี่ย น้องมุกก็เคยอยู่ที่จาการ์ตาด้วย
ใช่ค่ะตอนนั้นลาติดตาม
ครับผม ครับผมคำว่าลาติดตามนะครับถ้าใครไม่ทราบเนี่ยก็คือว่า <laughs> มีครอบครัวแล้วกันนะเป็นครอบครัวนักการทูตซึ่งคุณแม่
ค่ะ
ลูกอ่อนตอนนั้น
ค่ะ
ก็เดินทางติดตามไปที่อยู่ที่กรุงจาการ์ตาตอนนั้น
ใช่ค่ะ
ท่าน เลขาเอกเลขาตอนนั้นท่านเป็นที่ปรึกษาแล้วปะ หรือท่านเป็นอทป
อทป
เป็นอัครราชทูตที่ปรึกษานะครับท่าน ไปประจำการอยู่ที่กรุงจาการ์ตาแล้วก็ภรรยานะก็ติดตามไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นครอบครัวของ
ครอบครัว
กระทรวงการต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
นะครับตอนนั้นก็ได้มีโอกาสอยู่ที่กรุงจาการ์ตา
ใช่ค่ะ
น่าอยู่ใช้ได้
ดีค่ะน่าอยู่
เมืองก็ใหญ่เนาะ
เมืองใหญ่ก็
ครับผมอาจจะรถติดหน่อยนึงบางทีคนเขาจะบอกว่าจาการ์ตารถติด
คน ใช่แต่ถ้าเราไปจากกรุงเทพเราก็จะรู้สึกคุ้นเคยกับรถติด นะคะ
นะฮะก็เรื่องย้ายเมืองหลวงวันนี้เราไม่พูดถึงนะฮะเพราะว่าเขามีแผนที่จะย้ายเมืองหลวงอะไรต่างๆนะถ้าใครติดตามคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมพูดถึงอินโดนีเซียเนี่ยก็ได้เกริ่นๆเรื่องของแผนที่รัฐบาลอินโดนีเซียมีแผนจะย้ายเมืองหลวงนะครับแต่ตอนนี้กรุงจาการ์ตายังเป็นเมืองหลวงของอินโดนีเซียอยู่
ค่ะ
นะฮะแล้วการประชุมที่เรากำลังพูดถึงในคลิปนี้นะครับถือว่าเป็นการประชุม แรก
ของปี
ของปีของท่านรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
ใช่ค่ะ
ร่วมกัน นะครับซึ่งจัดที่กรุงจาการ์ตาด้วย
ใช่ค่ะ
น้องมุกไปร่วมประชุมด้วยใช่ไหมครับ
ไปร่วมด้วยค่ะ
ครับผมแต่ไม่ได้เข้าในทุก session
ค่ะ
นะเพราะบาง session ก็อาจจะจำกัดคนด้วย
ใช่ค่ะ
นะแต่แน่นอนการเตรียมการเตรียมข้อมูลรวมทั้งการรายงานผลนะฮะก็เป็นงานที่มุกรับผิดชอบโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
นะครับการประชุมที่ว่านี้ที่เราพูดถึงคือ AMM Retreat
ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้คือชื่อย่อใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ย่อมาจาก
ASEAN Foreign Ministers Retreat ค่ะ
ครับผมคำว่า retreat แปลว่ามันเป็นการประชุม อีกลักษณะหนึ่ง
ใช่
เราจะแปลเป็นไทยเนี่ยบางทีใช้คำว่าอย่างไม่เป็นทางการ
ใช่ค่ะ
นะจริงๆ retreat ความหมายก็คือว่าให้อยู่ในบรรยากาศที่
เป็นกันเอง
และสามารถพูดคุยกันได้อย่าง
สะดวกใจใช่
นะฮะซึ่งอันนี้สำคัญมากสำหรับอาเซียนเพราะว่า
ใช่
หลักการหนึ่งนะถือว่าเป็นหลักการก็ได้นะหรือว่าแนวทางของอาเซียนก็ได้นะก็คือต้องมี comfort level
ใช่
นะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องที่คุยถ้าเป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนหรือเป็นเรื่องที่ยากการที่พยายามสร้างบรรยากาศให้มีความ เป็นกันเองมากขึ้นก็ช่วยให้
ครับ
การหารือ มีผลไปในทางที่เราต้องการได้ มากกว่าการ ไปจำกัดรูปแบบให้เป็นทางการมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับก็คือ น่าจะพยายามให้มีบรรยากาศที่เอื้อ
ใช่
ต่อการที่จะนำไปสู่ฉันทามติเนาะ
ใช่
สิ่งที่ ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ ท่านดอนปรมัตถ์วินัยเนี่ยท่านย้ำของเรื่องเกี่ยวกับอาเซียนเนี่ยก็เป็น 3C ใช่ไหม C cooperation นั้นเรื่องความร่วมมือนะแต่เรื่องอีก
ค่ะ
2C คือ consultation
คือการหารือใช่
คือการหารือ และ consensus หรือฉันทามติเนี่ย
ใช่
ถือว่าเป็น
หัว
พื้นฐานสำคัญ
ใช่เป็นหัวใจของอาเซียน
ครับผม
ตั้งแต่ต้นค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดให้มีการพบปะ
ใช่
ระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศนะซึ่งถือว่าเป็น กลไกหลักแล้วกันในการขับเคลื่อน
ใช่
ประเด็นต่างๆที่อาเซียนเห็นร่วมกันว่าจะพยายามขับเคลื่อนเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นการ kick off การประชุมหรือซีรีส์ของการประชุมตลอดทั้งปีได้
ใช่ค่ะ
นะ ในบรรยากาศที่เป็น retreat
ใช่ค่ะซึ่งอันนี้ก็จะเป็น
นะครับ
ของทุกประเทศเวลาที่มีการผลัดเปลี่ยน
อืม
วาระการดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนก็จะมีการประชุมช่วงต้นเดือนมกราหรือ
ครับ ครับ
ปลายเดือนอะไรเงี้ยนะคะก็คือจะเป็นในรูปแบบของ
อืม
AMM Retreat
อืม
อย่างที่เพิ่งผ่านไป
ครับ
กัน
ครั้งนี้ที่กรุงจาการ์ตาคือจัดที่
ที่สำนักงานเลขาธิการอาเซียนค่ะ
ครับผมอาเซียน Secretariat นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง อินโดนีเซียเองก็มีหลายประเด็น นะที่
ใช่
พยายามที่จะผลักดันแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสของอินโดนีเซียในฐานะประธาน
ประธานใช่ค่ะ
ที่จะบอกว่าเขาอยากจะมุ่งเน้นประเด็นอะไรใช่ไหมในครั้งนี้
ใช่ค่ะ
จัดเมื่อวันที่ 4 ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ใช่
นะครับเอาเป็นว่าพี่ ยกฟลอร์และไมโครโฟนให้มุกก่อนเลยดีกว่าว่า มันมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้างโดยเฉพาะอาจจะเริ่มจากการดำรงตำแหน่งประธาน
ได้ค่ะ
ของอินโดนีเซีย
ค่ะ
นะครับ
ก็ การดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนของอินโดนีเซียปีนี้นะคะก็มีการนำเสนอผลลัพธ์ที่อินโดนีเซียเขาก็ประกาศไว้เลยว่าปีนี้จะทำอะไรแล้วหวังผลอะไรบ้างนะคะ
อืม ครับ
โดยทุกปีเนี่ยประธานอาเซียนก็จะมีธีม หรือมีแนวคิดหลัก
อืม ครับ
ของตัวเองนะคะซึ่งปีนี้อินโดนีเซียเขาก็ประกาศว่าเขาจะใช้ ASEAN Matters Epicentrum of Growth ซึ่งตอนนี้เรามีภาษาไทยเราแปลไว้หลวมๆว่า
อืม ครับ
อาเซียนเป็นแกนกลางสรรสร้างความเจริญนะคะ
อืม
ซึ่งในการประชุม AMM Retreat เนี่ยที่ผ่านมา ก็ย้ำ3ประเด็นก็คือ 1 คือเรื่องของการธำรงไว้ซึ่งการเป็นแกนกลางของอาเซียนความเข้มแข็งเสริมสร้างความเข้มแข็งและประสิทธิภาพอันนี้เป็นเรื่องภายใน
ครับ อืม
ของอาเซียนเองนะคะ
ครับ
เพื่อให้สถาบันของอาเซียนเนี่ยมีความแข็งแกร่งแล้วก็สามารถที่จะรับมือกับปัญหาท้าทายของภูมิภาคได้
อืม ครับ
อีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเรื่องของการส่งเสริมให้อาเซียนเป็นศูนย์กลางของการเจริญเติบโต
อืม
ที่ครอบคลุมทุกภาคส่วนนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงทางอาหารและพลังงาน
ครับ อืม
การมีเสถียรภาพทางการเงินนะคะแล้วก็การสร้างสถาปัตยกรรมด้านสาธารณสุขของภูมิภาคอัน
อ๋อเรื่องสาธารณสุขก็อยู่ตรงนี้ด้วย
นี้มันก็จะเป็นควันหลงมาจากโควิดด้วยมันทำให้เราก็หันมา
อืม
ให้ความ
สำคัญอย่างยิ่งนะเพราะว่า
สำคัญกับประเด็นสาธารณสุข
เรื่องการมี เขาเรียกว่า เกราะ
ใช่ใช่
กำบังนะหรือความแข็งแกร่งในการที่จะรับมือกับปัญหาแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะ
แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการปฏิบัติตามเอกสาร มุมมองอาเซียนต่ออินโดแปซิฟิกอันนี้ก็จะออกแนว การเมืองความมั่นคงนิดนึงนะคะแต่ว่าในสาระที่จะมา
อืม
คือภาษาอังกฤษที่เขาเรียกก็คือ ASEAN Outlook on the Indo-Pacific หรือ AOIP นะคะแต่ในการนำไปปฏิบัติเนี่ยมันก็จะมีความร่วมมือที่มีการระบุไว้4สาขาหลักก็คือเรื่อง
ครับผม อืม อืม
ความร่วมมือทางทะเล
ครับ
การพัฒนาที่ยั่งยืนความเชื่อมโยงแล้วก็ความร่วมมือทางเศรษฐกิจและอื่นๆที่เป็นเรื่องสำคัญนะคะซึ่ง
ครับ อืม อืม
ในส่วนของการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยไทยก็ในฐานะเป็นประเทศผู้ประสานงานด้านนี้เราก็แสดงความพร้อมที่จะสานต่อแล้วก็ส่งเสริมความร่วมมือในด้านนี้ในกรอบของอาเซียนต่อไป
ครับ ครับเพราะฉะนั้น3ประเด็นนะครับที่ ปรากฏ คิดว่าชัดเจนนะฮะว่าอินโดนีเซียได้ บรรยายสรุปแล้วก็ชี้แจง
ใช่ ใช่
ว่าที่เขามีธีมอยู่นะฮะที่เราเรียกว่าอาเซียนเป็นแกนกลางสรรสร้างความเจริญเนี่ยนะภาษาอังกฤษ
ใช่
ASEAN Matters Epicentrum of Growth เนี่ยแบ่งได้เป็น3ประเด็นหลักๆที่น้องมุกได้ เล่าให้ฟังนะครับซึ่งประเด็นเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ ว่าไป ในช่วงที่ผ่านมานะก็ได้มีการหารือกันอย่างเข้มข้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความเป็นแกนกลางของอาเซียนนะ ASEAN Centrality หรือว่าเรื่องประสิทธิภาพของการทำงานของอาเซียน
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็เรื่อง sustainable recovery นะครับคือการฟื้นตัวจากโควิดและผลกระทบของโควิดเนี่ยอย่างยั่งยืนด้วยนะอันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่ไทยเราเนี่ยน่าจะมีบทบาทที่แข่งขันได้เพราะเราก็เน้นเรื่องของความยั่งยืนด้วย
ใช่ ใช่ค่ะอันนี้เป็นประเด็นที่เป็นประเด็นวาระแห่งชาติของเราที่เราก็ทำมาค่อนข้างหลายปีแล้ว
นะครับ อืม ครับผม ครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยในส่วนของอินโดนีเซียเขามีแผนงานใช่ไหมในปีนี้
ใช่อ๋อแผนงานก็จะมี
อืม จัดประชุมอะไรต่างๆอีกเพื่อหารือเรื่องเหล่านี้
ใช่ ใช่ค่ะก็มีการลงกำหนดการประชุมหลักๆไว้เรียบร้อยแล้วว่า
อืม ครับ อืม
ปีนี้การประชุมระดับผู้นำหรือการประชุมสุดยอดอาเซียนเนี่ยจะจัดในเดือน
อืม สุดยอดอาเซียน
พฤษภาคม
ครั้งแรก
ครั้งแรกใช
นะในเดือนพฤษภาคมซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่ 42นะฮะ
่ ใช่ค่ะ แล้วก็
ก็ ไม่นานอีกไม่
อีกไม่นานเกินรอ
<laughs> ก็เร็วเหมือนกันแต่ว่าช่วงเมษายนเข้าใจว่าเป็นเดือนรอมฎอน ใช่ไหมฮะช่วงรอมฎอน ก็คิดว่าอาจจะแล้วก็ติดสงกรานต์อะไรของหลายประเทศสมาชิกอาเซียนด้วยนะซึ่งเดือนพฤษภาก็จะมีการจัดการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งแรกของปี
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งตอนปลายปี
ใช่ค่ะซึ่งไปปีนี้ก็จะจัดเดือนอินโดนีเซียประกาศไว้ว่าจะจัดเดือนกันยายน
นะฮะ จัดเร็วหน่อยเนาะเพราะว่าปีที่แล้วเดือนพฤศจิกายน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะบางทีก็เดือนตุลาแต่ปีนี้จัดเดือนกันยายนนะยังมีแผนงานรายละเอียดอีกเยอะเลยในการประชุมระดับต่างๆไม่ว่าจะรัฐมนตรีต่างประเทศ
ใช่ ใช่ ใช่
การประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสอะไรต่างๆด้วย
ใช่
ซึ่งรายการเราคืออาเซียนเนี่ยก็จะเป็นอีกสื่อกลางหนึ่งนะที่จะติดตามข่าวสารเรื่องของผลการประชุมสำคัญได้แน่นอนนะก็เดี๋ยวให้ มุกไปเบรกนิดหนึ่งเห็นไหมแป๊บเดียวหมดครึ่งนึงแล้วนะฮะเดี๋ยวกลับมาลงรายละเอียดประเด็นนิดหนึ่งนะครับว่าการประชุม
โอเค ได้
MM Retreat เนี่ยเขาคุยกันเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาครับผม
วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุ Saranrom กันนะครับ วิทยุ Saranrom คืออะไร วิทยุ Saranrom เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube Saranrom Radio ด้วยนะครับ วิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ครับกลับมากับรายการเราคืออาเซียนผมอยู่กับน้องมุกนะครับสราญจิตซึ่งวันนี้เป็นแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของผลการประชุม MM Retreat นะฮะเข้าสู่ประเด็นเลย
ค่ะ
พี่ถามก่อนเลยเมียนมา
ค่ะ
แน่นอนครับว่าทุกภาคส่วนนะรับทราบว่าตอนนี้มีประเด็นมีสถานการณ์ในเมียนมานะฮะแล้วก็เป็นประเด็นที่อาเซียนหารือกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อมติฉันทามติ5ข้อนะฮะเดี๋ยวเรียกผิดฉันทามติ5ข้อหรือเรื่องอื่นๆที่ แวดล้อมเกี่ยวกับเรื่องเมียนมา MM Retreat ต้องคุยเรื่องนี้แน่นอนนะฮะขอให้มุกเล่าให้ฟังสั้นๆนิดหนึ่งว่ามันเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ
อินโดนีเซียในฐานะประธาน และประเทศสมาชิกอาเซียนที่ไปเข้าร่วมซึ่งคราวนี้ก็เมียนมาไม่ได้เข้าเหมือนเดิมถูกไหมฮะเพราะว่าเป็นระดับรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ
ต่างประเทศนะครับก็อยากรู้นิดหนึ่งว่าตอนนี้มันไปทางไหนแล้วก็มีการพูดคุยอะไรกันบ้าง
ค่ะก็ ประเด็นของเมียนมาก็เป็นประเด็นที่รัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียนก็หารือ
อืม ครับ
ในทุกรอบที่มีโอกาสได้เจอกันนะคะก็เป็นประเด็นสำคัญที่มีการหารือเพราะว่าอาเซียนเองก็อยากจะช่วยพม่า
อืม หลัก อืม ครับ
ในการหาทางออกให้กับสถานการณ์ในเมียนมาเองนะคะ
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นก็จะมีการคุยกันอยู่แล้วก็มีอาจจะมีข้อเสนอใหม่ๆหรือว่ามีการติดตาม
ครับ
การดำเนินการตาม ฉันทามติ 5 ข้อที่ได้พูดไปแล้วนะคะรวมทั้งจาก
อืม อืม
การประชุมสุดยอดครั้งที่ 40-41 ที่ กรุงพนมเปญ
ครับ
เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย
ก็มีเอกสารออกมา
ใช่มีเอกสารก็คือ Leaders Review and Decision
ครับ
on the implementation of the Five Point Consensus ก็คือเป็นการประเมินแล้วก็มีข้อตัดสินใจของผู้นำซึ่งในส่วนของข้อตัดสินใจก็มีประมาณ
ครับผม อ่าฮะ ครับ
15 ข้อนะคะ
อืม
ว่าจะเป็น คล้ายๆเหมือนเป็นแนวทางในการติดตามการดำเนินการตามฉันทามติ
อืม
5 ข้อต่อไป
ซึ่งเป็นเอกสารเปิดนะฮะปรากฏอยู่บนเว็บไซต์ของ ASEAN Secretariat นะครับ
ใช่เป็นเอกสารเปิดสามาร ถค้นหาได้ใช่ใช่ค่ะสามารถค้นหาได้ทีนี้ก็เลยมาดูว่าเมื่อท่านผู้นำ
อืม ครับ
อาเซียนได้มี ข้อตัดสินใจไปแล้วเนี่ยแล้วรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยจะ
อืม
วางแผน
ทำอะไรต่อกันอืม
ทำอะไรต่อไปเพื่อให้ เกิดผล
อืม
นะคะเกิดความคืบหน้าในสิ่งที่ผู้นำได้ตัดสินใจไปแล้ว
ครับ
ค่ะอินโดนีเซียเขาก็ได้เสนอแผ
อืม
นการดำเนินงานหรือ implementation plan นะคะซึ่งก็จะเน้นเรื่องการ
ครับ
มีปฏิสัมพันธ์กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย
อืม
การยุติความรุนแรงการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาเซียนและไทยเองให้ความสำคัญมากนะคะก็ถือ
ครับผม อืม ใช่เรามีบทบาทแข่งขันมากนะฮะเรื่องนี้
ใช่ แล้วก็พูดถึงการจัด เวทีหารือที่เปิดกว้างสำหรับทุก ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนนะคะ
อืม เขาใช้คำว่า inclusive dialogue
ใช่
นะ
ใช่
ซึ่งคำนี้ค่อนข้างจะเป็น keyword เหมือนกันนะจริงๆก็ปรากฏอยู่ที่เอกสารที่เรียกว่า press statement
ใช่
of the chair
ใช่
นะฮะต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าถ้าใครติดตามผลของการประชุมAMM Retreat เนี่ย สิ่งที่จะปรากฏอยู่บนเว็บไซต์หรือที่เราไปสืบค้นได้เนี่ยนะครับมันจะเรียกว่า press statement
ใช่
of the chair นะฮะ
ใช่
ก็คือเป็นแถลงการใช้คำว่าถ้อยแถลงแถลงข่าวอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ของประธานนะฮะ
ใช่
คือเป็นเอกสารที่ไม่ใช่ว่าอาเซียนมานั่งหารือกัน นะครับเป็นเอกสารที่ประธานจัดทำขึ้น
ใช่
นะครับเพื่อเผยแพร่ซึ่งจะมีคำว่า inclusive dialogue นี้อยู่ด้วยในส่วนของ
ใช่
paragraph หรือย่อหน้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเมียนมา
ใช่
นะฮะ
ก็เป็นประเด็นที่ทั้งอาเซียนแล้วก็เชื่อว่าประชาคมระหว่างประเทศก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ
ครับ
inclusive นะคะใช่
ครับผม แล้วก็ มองไปแล้วเนี่ยหลายคนก็จะตั้งข้อสังเกตว่า มี ถ้อยคำที่ใช้เนี่ยค่อนข้างส่ง สัญญาณในเชิงบวกว่าอาเซียนนะโดยมีอินโดนีเซียเป็นประธานเนี่ยต้องการที่จะเห็นความคืบหน้าของการดำเนินงานตามฉันทามติ5ข้อ
ใช่ ใช่ ใช่
ก็เรื่องนี้ก็ต้องติดตามนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่
ไม่ง่าย
กำลังจะบอกว่า คือในฐานะที่มุกเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลด้วยเนี่ยก็เห็นใจนะเพราะว่าพี่ก็อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนิดนึงในแง่ของการทำงานโดยตรงกับเรื่องนี้พี่ก็ไม่ได้ทำแต่ว่าพี่รู้ว่างานนี้ไม่ใช่งานง่ายนะครับในขณะเดียวกันมันก็เป็นงานสำคัญมากๆที่
ค่ะ ค่ะ
เรานะ ใน ฐานะเป็นสมาชิกอาเซียนนะฮะทั้งหมดเนี่ยต้องช่วยกัน
ใช่ค่ะ ใช
นะครับ
่
แล้วก็คิดว่าประเด็นที่ไทยพยายามจะทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ให้ เมียนมาเนี่ยยังคงมีส่วนร่วมอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นประเด็นที่คิดว่าทำอย่างสร้างสรรค์นะครับในเรื่องของการดำเนินการของเรา
อ๋อใช่ค่ะ ใช่
นะครับเรื่องของ เมียนมาน่าจะประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
เข้าใจว่าก็ต้องติดตามนะครับในเรื่องไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการตามฉันทามติ5ข้อนะฮะ
ค่ะ
เรื่องของการมีผู้แทนพิเศษของประธาน
ใช่
นะของอาเซียนแล้วก็เรื่องของ ประเด็นที่จะเกี่ยวข้องนะกับเรื่องของเมียนมานะฮะติดตามต่อไปแล้วกันว่าจะมีอะไรคืบหน้าบ้างในปีนี้นะครับก็หวังอย่างยิ่งว่ามันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในปีนี้
ใช่
นะครับเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจคือเห็นมุกพูดช่วงเบรกกับพี่ว่ามันไม่ใช่เรื่องอาเซียนอย่างเดียวแต่เป็นอาเซียนกับประเทศภาคีภายนอก
ภายนอก ใช่ค่ะ
อย่างปีนี้ก็จะมีการประชุมที่เกี่ยวข้องกับภาคีภายนอกด้วยใช่ไหม
ใช่ปีนี้ก็จะมีไฮไลท์นอกภูมิภาคสำคัญ2งาน
ครับ
นะคะในส่วนของการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับประเทศ ภายนอกนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็อยู่ในความรับผิดชอบ
อืม <laughs> โยนมาทางนี้หน่อย
<laughs>
ก็ดูแลร่วมกันถือว่าเป็นงานของกรมนะฮะงานของประเทศไทยเลยแหละนะฮะกรมอาเซียนก็จะดูแลก็คืออาเซียนกับญี่ปุ่นใช่ไหมที่พูดถึง
ค่ะ เรา ใช่เราจะฉลองความสัมพันธ์
ครบรอบ50ปีนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยญี่ปุ่นเองได้เสนอมาแล้วว่าจะจัดการประชุมสมัยพิเศษนะระดับผู้นำอาเซียนญี่ปุ่นเป็น
ค่ะ ใช่ ใช่
commemorative summit นะครับที่กรุงโตเกียวในเดือนธันวาคม
ใช่ ใช่
นะฮะ
เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากผู้นำญี่ปุ่นจะมาประชุมที่อินโดนีเซียในเดือนกันยายนแล้ว
อ่า อ่า
ผู้นำอาเซียน
ก็จะเดินทาง
ก็จะมีโอกาสได้เดินทางไปเข้าร่วมการประชุมสุดยอด
สมัยพิเศษ
สมัยพิเศษค่ะ
นะฮะ ก็ที่กรุงโตเกียวนะครับรายละเอียดเดี๋ยวเรามาเปิดเผยทีหลังนะครับเอาเป็นว่าอันเนี้ยคือเหตุการณ์สำคัญ
ใช่ หนึ่ง ใช่
ที่จะเกิดขึ้นนอก
นอกภูมิภาคใช่
อาเซียน นะครับหนึ่งการประชุมหลักแล้วอีกการประชุมหนึ่งที่พูดถึงคือการประชุมที่อยู่ในความรับผิดชอบของกองที่
อ๋อ
มุกอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็เป็นเรามีข้อเสนอของกลุ่มประเทศคณะมนตรีความร่วมมือแห่งอ่าวอาหรับนะคะหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
อืม ครับ
Gulf Cooperation Council หรือ GCC นะคะซึ่ง
อืม ตัวย่อดีกว่าจำง่ายดี
ใช่ GCC
ครับ
ก็มีข้อเสนอจะจัดการประชุมสุดยอดอาเซียน GCC ที่ซาอุดิอาระเบีย
อืม
ปีนี้ค่ะซึ่งก็น่าจะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่ง
อ๋อ เขาเป็นประธาน GCC ซาอุ
เขาเป็นประเทศที่ตั้งของ
ตัว Secretariat ของ GCC
Secretariat ใช่ตัวสำนักเลขาธิการใช่ค่ะ
อ๋อ คือต้องเรียนอย่างนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง อาเซียนเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์นะครับมี ความร่วมมือนะเรียกได้ว่าที่ไม่ใช่จำกัดเฉพาะคู่เจรจา 11 คู่เจรจานะฮะแล้วก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะผู้ที่มี status ต่างๆไม่ว่าจะเรียกว่าอะไรก็ตามนะฮะ
ใช่
Comprehensive Strategic Partners Strategic Partners Dialogue Partners Sectoral Partners Development Partners นะเยอะแยะไปหมดแต่ว่าอาเซียนกับ
ใช่
กลุ่มประเทศในลักษณะนี้
ก็มี
นะฮะ ของการรวมตัวในภูมิภาคเนี่ยก็มี
ใช่
ซึ่งปีนี้พิเศษเลยเพราะว่า GCC เขาเสนอมาถูกไหม
ใช่ค่ะ
เขาอยากจะมีการประชุมระดับผู้นำเลย
ใช่ค่ะ
นะครับก็ที่ซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งในช่วงครึ่งหลังของปียังไม่ได้กำหนด
ยังไม่ได้กำหนดใช่
ยังไม่เหมือนอาเซียนญี่ปุ่นว่าเป็นเดือนธันวาคมแต่อันนี้ยังไม่รู้เดี๋ยวติดตามไป
ใช่ค่ะ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเพราะว่าน่าจะมี
นะฮะ
น่าจะมี ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมที่ทำให้ประชาชนในภูมิภาค
อืม ด้วยอืม ครับ
ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ
ครับ แล้วพูดถึงซาอุดีอาระเบียก็อดพูดไม่ได้นิดหนึ่งว่า
ใช่ ใช่
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นปีทองนะและปีสำคัญ
ที่มีแต่ข่าวดีเนาะใช่
แล้วก็เป็นเรื่องที่ประเทศไทยเนี่ยกับซาอุดีอาระเบียเนี่ยรื้อฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนะฮะในระดับของภูมิภาคต่อภูมิภาคนะของกลุ่มประเทศด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อันอื่นๆมีอะไรที่น่าสนใจอีกไหมในแง่ของความร่วมมือหรือการประชุมที่จะเกิดขึ้น เป็นความสัมพันธ์กับภาคีภายนอกของอาเซียน เข้าใจว่ามีข้อเสนอใช่ไหมฮะว่า สหภาพยุโรปอยากจะมีการจัดการประชุมประจำปี
ใช่
กับอาเซียน
ซึ่งอันนี้ก็คงต้องพิจารณากัน ต่อไปหรืออาจจะต้องเชิญแขกรับเชิญจาก
ต่อไป อีกกองหนึ่งมา <laughs> ที่ดูแลโดยตรง
อีกกองหนึ่งมาเล่า จะได้มีตอนหน้าต่อไป
เพราะว่าปีที่แล้วนะตอนปลายปีนะครับก็ได้มีการประชุมสุดยอด ผู้นำระดับผู้นำของอาเซียนกับสหภาพยุโรปนะ
ใช่ค่ะ
ฉลองโอกาส 45 ปีความสัมพันธ์นะครับแล้ว สหภาพยุโรปเนี่ยก็อยากจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องนะ
ค่ะ
แล้วก็มองเห็นว่าการประชุมระดับผู้นำเนี่ยน่าจะเป็นกลไกระดับสูงสุด ที่พึงจะมี
ใช่
เป็นประจำแต่ไอ้เป็นประจำเนี่ย ยังไงทุกปีทุก2ปีหรืออะไรยังไงเนี่ยยังหารือกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นแค่เพียงข้อเสนอ
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับเราพูดได้แค่นี้เดี๋ยวเราไปเชิญ
ใช่
ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงมาเล่าให้ฟังดีกว่า
ใช่
กับออสเตรเลียอีกอันหนึ่ง ตามญี่ปุ่นมาติดๆ ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ก็คือเขาเสนอว่าปีหน้า จะจัดการประชุมสุดยอดอาเซียนออสเตรเลีย
ใช่เพราะปีหน้าครบรอบ50ปีตามกันมาติดๆกับญี่ปุ่นนะคะ
นะเพื่อ ครับผม
ใช่
เพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยจริงๆเขาก็ บอกได้นะว่าเขาเป็นคู่เจรจาที่เรียกว่า Dialogue Partners เนี่ยประเทศแรก
อืม
เพราะว่าเขาก่อตั้ง ไอ้ความเป็น Dialogue Partners เนี่ยDialogue Relations เนี่ยความสัมพันธ์ในฐานะคู่เจรจาเนี่ยตั้งแต่ปี 1974 นะฮะก็ 50 ปีคือจำแม่นเพราะว่าเท่าอายุ
<laughs>
ปีหน้า 50 นะครับแต่ว่า
ไปฉลองพร้อมกัน
ใกล้ๆกันใช่ไหม
ใช่
คนนี้เขายังน้องผมครับยังไงผมเจอหน้าเขาครั้งแรกผมก็บอกว่าต้องเรียกพี่ว่าพี่นะ
<laughs>
<laughs> ครับผมก็ปีหน้าก็ยังจะมีอีกนะฮะ 50 ปีความสัมพันธ์อาเซียนออสเตรเลียก็มีการเสนอในเรื่องของการที่จะมีการประชุม
ใช่
ระดับ
ใช่
ผู้นำ
ในแง่นั้นก็อาจจะกลับมาที่
เป็นสมัยพิเศษ
ธีมของอาเซียน
ครับ
ประธานอาเซียนปีนี้ว่าอาเซียนเป็นแกนกลางใช่ไหมคะ
เพราะว่าเนี่ย
สร้างสรรค์ความเจริญ
และภาคีภายนอกต่างๆก็
ใช่
สนใจที่จะมามีปฏิสัมพันธ์กับเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
ใช่หรือขยายความสัมพันธ์กับเรามากยิ่งขึ้นใช่
ด้วย นะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ชื่นใจแล้วนะฮะขอบคุณมุกมากๆเลยเพราะว่าพี่รอคอยเวลานี้มา
ขอบคุณ <laughs>
<laughs> ขอให้ไม่เป็นครั้งสุดท้ายนะครั้งแรกและมีครั้งต่อๆไป
เดี๋ยวต้องดู feedback ของท่านผู้ชม
แน่นอนครับเขียนเข้ามาเลยนะฮะบอกว่าขอพี่มุกมาอีกนะครับ
หรือไม่ก็บอกว่าคนนี้ไม่เอาแล้วนะคะ
<laughs> ก็ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมุกมากๆแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังด้วยนะครับที่ติดตามรายการเราคืออาเซียนในครั้งต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะมาเล่าให้ฟังต่อนิดหนึ่งว่านอกเหนือจากการประชุมระดับรัฐมนตรีต่างประเทศที่เรียกว่า
ยินดีค่ะ
MM Retreat เนี่ยมีการประชุมอะไรในช่วงเดียวเวลาเดียวกันและมีรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมุกอีกครั้งครับ
ใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการนะครับทุกคนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ